สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดຂົ້ວໝີ່กินเด้อ อันนี้น้องใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งกับน้ำตาลไปนิดนึง เฮาก็จะคั่วให้มันมีเหลืองๆ หอมก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่น้ำตาลกับน้ำมัน จนกว่าน้ำตาลเฮาจะเป็นสีเหลืองงาม หอม บ่
อันขายอยู่
สีงามเลย ใส่น้ำลงไปเลย ใส่น้ำไป แล้วก็ปรุงน้ำมันหอยลงไปนิดนึง ออกเค็มหวาน ออกหวานเค็ม แล้วก็เกลือ เกลือหน่อยนึง ซีอิ๊วนิดนึง ต้มมันฟด ซิมเบิ่งรสชาติออกหวานเค็ม ใส่เส้นลงไป ปล่อยให้น้ำฟดก่อน น้ำฟดปรุงรสชาติหวานเค็มหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ เฮาก็ใส่เส้นเฝอลงไป มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย
โอ้ย แซ่บแซ่บ
ต้มไปหน่อยหนึ่ง จนกว่าเฮามักเส้น เฮามักเส้นแข็ง เฮาก็ลวกแป๊บหนึ่ง เฮามักเส้นนิ่มๆ เฮาก็ลวกโดนๆ แน่เนาะ นี่ ຂົ້ວໝີ່บ่ได้ยาก แล้วเฮาก็เอาเลือด เลือดเฮาบ่มีนำนี่นะ ผู้ใดมีเลือดกะเอา เฮาตักหมี่ขึ้นมาจังซี่เนาะ แล้วเฮากะเอาเลือดมาต้มใส่น้ำหวานน้ำนัวมันอยู่นี่นะ แล้วก็ซอยใส่ຂົ້ວໝີ່ຫັ້น โคตรแซ่บเลย แต่น้องบ่มีเลือดมื้อนี้นะ น้องมีแต่หมี่ ผู้ใดมักกะจืนไข่ ไข่แผ่นนะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็เอามาใส่กับຂົ້ວໝີ່ แล้วก็เอาเลือดใส่ ถั่วงอกใส่ หมากเผ็ดขั่วใส่ โอ้ สุดยอด มีผู้ใดเคยกินบ่เนาะ ຂົ້ວໝີ່ มีผู้ใดเคยเฮ็ดกินบ่ งานบุญงานหยังจะมีแหละ ຂົ້ວໝີ່ ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ ข้าวหลาม นี่บ่ขาด งานบุญยามศีลนี่นะ ຂົ້ວໝີ່นี่คือแบบแซ่บสุดแล้ว กินกับตำบักหุ่ง ຕ້ອງກິນຂົ້ວໝີ່ບໍ່ໄດ້ ງານບຸນນີ້ ປີ້ງໄກ່ ເຂົ້າຫຼາມ ຕຳບັກຫຸ່ງ ຂົ້ວໝີ່ນີ້ ໂອ້ ຕ້ອງມີ. ເຮົາກໍຈັບເບິ່ງເນາະວ່າມັກສ່ຳໃດ ເສັ້ນສ່ຳໃດ. ນ້ອງພໍແລ້ວ ນ້ອງບໍ່ເຮັດເສັ້ນ ເພາະວ່ານ້ອງບໍ່ມັກເສັ້ນນຸ້ມຫຼາຍ. ເວລານັ້ນລະມາລະມັນຂາດ. ນີ້ ນີ້ ຄົນບໍ່ເຄີຍກິນຂົ້ວໝີ່ນີ້ ນີ້ ມາບອກວ່າສອນວິທີທຳໃຫ້ແດ່ວ່າຊັ້ນ ສາວພອນ ບໍ່ເຄີຍກິນຂົ້ວໝີ່ວ່າຊັ້ນ ເດັກໃນຮ້ານ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເຂົາເບິ່ງໄປນຳ ແລ້ວກໍເອົາລົງຄລິບນຳນີ້. ບາງຄົນກໍບໍ່ເຄີຍກິນອີ່ຫຼີເດ້ທຸກຄົນ ແບບເຂົາຢູ່ແຖວນອກແຖວຫຍັງຫັ້ນນະ. ນີ້ ຖາມນາງເບິ່ງ ນາງເຄີຍກິນຂົ້ວໝີ່ບໍ່? ເວົ້າຕົງໆ ເວົ້າຕົງໆ.
ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ນີ້ ມັນຈະມີຄົນແບບເຂົາບໍ່ເຄີຍກິນ ແລ້ວເຂົາຢູ່ແຖບນອກ ແລ້ວເຂົາບໍ່ມີຂາຍຫັ້ນນະ ຈະບໍ່ຮູ້. ເຂົາກໍມາຢືນເບິ່ງຂ້ອຍວ່າ ໂອ້ ຂ້ອຍເຮັດອີ່ຫຍັງອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ. ນາງກໍມາເບິ່ງວ່າ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງວ່າຊັ້ນນະ. ເຂົາບອກວ່າຂົ້ວໝີ່ ເຄີຍບໍ່ ເຄີຍກິນບໍ່? ບໍ່ເຄີຍວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍກໍເລີຍໃຫ້ນາງມາຢືນເບິ່ງ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຖ່າຍຄລິບໄວ້ພ້ອມ ເພື່ອຈະມີຄົນແບບນາງຫັ້ນນະ ບໍ່ເຄີຍກິນຫັ້ນນະ ມາເບິ່ງ ລອງໄປເຮັດກິນເບິ່ງ ແຊບ. ດຽວໃຫ້ນາງຊີມເບິ່ງເດີທຸກຄົນ. ຍັງຮ້ອນຢູ່.
ຮ້ອນລວກປາກ.
ເປົ່າເອົາເດີທຸກຄົນ ເປົ່າເອົາເດີ. ນາງເອົາມືມາໃສ່ເດີ. ເອົາ ອັນນີ້ສ້ອມຂອງฉัນ ບໍ່ ອັນນັ້ນຈອງຂອງດິฉัນ ອັນບໍ່ຮ້ອນດອກ.
ມາບ່ວງມາກໍໄດ້ ບ່ວງ.
ເອົາ ເອົາຊີມເບິ່ງລະແຊບບໍ່ແຊບລະບອກ ລະບອກວ່າລົດຊາດເປັນແນວໃດ.
ເປົ່າເດີ ລວກປາກ.
ລະບອກລົດຊາດພ້ອມ ແຊບບໍ່ແຊບຕີໂລດເດີ ຫ້າມຕົວະເດີ. ຢ່າມັນແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ. ເອົາ ບອກມາພ້ອມ ແຊບບໍ່ແຊບ ລົດຊາດແນວໃດ?
ໄດ້ ໄດ້ ເອົາໄໝ?
ເວົ້າຕົງໆ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານເອື້ອຍຄຽດ.
ແຊບ.
ລົດຊາດເປັນແນວໃດ?
ຫວານໆ.
ຫວານແລ້ວເປັນລົດຊາດຫຍັງອີກ?
ບໍ່
ເອົາ ເວົ້າດີໆ ເອົາ ຕົວເອງກິນເປັນລົດຊາດແນວໃດນະ?
ແຊບ.
ສາວແຫຼ້ ເບົາໆແດ່ຈ້າ ດຽວຊິແບ່ງໃຫ້ກິນດອກ. ຢ່າສູ່ຮ້າຍຫຼາຍ.
ໂວຍວາຍ ໂວຍວາຍ.
ນີ້ ເຮົາກໍຈະໃຫ້ມັນເຢັນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເຮົາດຽວ ເຮົາກໍຊິເອົານ້ຳມັນທີ່ເຮົາຈືນໃສ່ກະທຽມເນາະ ມາເທໃສ່ໃຫ້ມັນຫອມ ແລ້ວກະບໍ່ໃຫ້ເສັ້ນມັນຕິດກັນ. ໃສ່ພໍດີພໍມານ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ອັນນັ້ນຫຼາຍກໍໄດ້ນີ້ ບໍ່ໃຫ້ເສັ້ນມັນຕິດກັນ ແລ້ວກະເພີ່ມຄວາມຫອມຂອງຂົ້ວໝີ່ເຮົາລົງໄປອີກ. ເຮົາກໍຈະຄຸກໆໆໃຫ້ມັນທົ່ວກັນ. ຄົນເຮັດນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຊີມໄດ໋ນີ້ນະ.
นางพรได้ซีมก่อนแล้ว ถามรสชาติแนวใดก็บ่บอก เป็นแนวใดรสชาตินาง
แซ่บแล้วก็
ได้แต่แซ่บอย่างเดียวนะ นางบ่ฮู้รสว่ารสชาติเป็นแนวใด
โอ้โห
หวานเค็มนัว มีอยู่บ่ นี่ มันเย็นแล้วค่ะ ผู้ใดมีเลือดกะ ต้มเลือด ต้มเลือดใส่อันน้ำพอมีเขานี่เอาเลือดไปต้ม ต้มขึ้นมาแล้วเขาก็เอามาซอยใส่ขั่วหมี่ เขาก็เอามาซอยใส่นี่ แล้วก็จืนไข่ แล้วก็เอามาซอยใส่นี่ ถั่วงอกโหยหน้า หอมลาบโหยหน้า บักเผ็ดทอดโหยหน้า โอ้ สุดยอดเลย นี่น้องมีแต่ส่ำนี้แหละ น้องบ่ได้ซื้อเลือดซื้อหยังมาหลาย น้องกินแบบเพียวๆ จังซี่เลย บ่ต้องใส่หยัง นี่ ขั่วหมี่ของเฮากะเสร็จสิ้น สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย
อืม
นี่เด้อทุกคน แซ่บ การันตีด้วยนางพร การันตีเหรอ แซ่บหรือบ่แซ่บ ยกโป้แด่
อ้าว เดี๋ยวทุกคนจะถามเย็นมาเบิ่งตอนใส่จานเนาะ
คน สบายดีทุกคน นี่เฮาจะมากินขั่วหมี่ที่เฮาเฮ็ดไว้ นี่ เสียดายบ่มีเลือดเนาะทุกคน ถ้ามีเลือดคือแซ่บกว่านี้ มีเลือดกับหมากพริกขั่วนะ น้องบ่ได้มี เฮาก็กินเลย นี่ คน เด้อ
เอา
แซ่บ มีความหวาน เค็ม มัน แซ่บ ขั่วหมี่นี่ คือที่หนึ่งในดวงใจ ตำบักหุ่งใส่ เผ็ดๆ กินกับขั่วหมี่ อ๋อ โคตรแซ่บเลยนะ กับถั่วงอกน้อยๆ เขาเนี่ย แซ่บ นี่ แซ่บอีหลีแหละทุกคน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดรสชาติแบบบ่ต้องขี้ถี่เครื่อง เฮ็ดรสชาติออกหวาน ออกหวานหวานๆ โลด แล้วก็เค็มๆ หวานๆ เค็มๆ แล้วเฮามาใส่หมี่มันจะพอดี รสชาติมันจะเข้มข้น ต้องขี้ถี่เครื่อง หลายๆ โลด แซ่บ พ่อแม่เฮาเนี่ย ลองเฮ็ดเบิ่ง บ่เชื่อ กินกับน้ำโอเลี้ยงเฮา เย็นๆ เท่านี้เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ บ๊ายบาย